ถัดมาค่ะ คันนี้ลำดับที่ สามสิบสี่ นะคะ ตามรายการกันต่อเลยค่ะ สามสิบสี่ กลับมาหน้าสองปีจดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด ค่ะ รถปีสิบเจ็ด จำเจ็ดเครื่องพันสามออโต้ หมายเลขทะเบียนกไก่ทงแปดศูนย์เก้าตรังรถสีขาวค่ะ เลขไมล์วิ่งมาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลค่ะคันนี้มีค่าขนย้าย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบบาท สี่พันแปดร้อยเจ็ดบาท เกรด ซี สอง ด้วย ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหมื่นแปดพัน บาท ขอบคุณมากค่ะ ส่งไปแล้วที่เราจะตอบไปต่อราคาได้ค่ะ แสนหนึ่งหมื่นแปดพันไปแล้วเสนอผู้สอบมีค่าตอบปิดได้นะ สองศูนย์สองสองออนไลน์ค่ะ แสนสองหมื่นสองพันออนไลน์ สองพัน สี่พัน หกพันค่ะ หกพัน แปดพันแล้วค่ะ หนึ่งสองแปดสามศูนย์ค่ะ แสนสองหมื่นออนไลน์ตอนนี้สามสองค่ะ แสนสองหมื่นสองพันออนไลน์ตอนนี้มากเลยค่ะ สามสี่หกหกออนไลน์ค่ะ สามหกสามแปดแล้วค่ะ หนึ่งสองแปดลูกออนไลน์มากนี้จะได้ค่ะ สี่ศูนย์ราคาเปลี่ยนค่ะ สี่สองค่ะ แสนสี่หมื่นสองพันลูกต่อต่อได้ค่ะ แสนสี่หมื่นสี่พันออนไลน์มากนี้เชิญเลยค่ะ แสนสี่หมื่นสี่พันหกพันแปดพันแล้วค่ะ หนึ่งสี่แปดห้าศูนย์ออนไลน์ค่ะ แสนห้าหมื่นลูกออนไลน์มากนี้มาต่อได้ค่ะ แสนห้าหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนค่ะ แสนห้าหมื่นสองพันสี่พันยังสู้ต่อไปต่อเลยค่ะ แสนห้าหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนค่ะ แสนห้าหมื่นหกพันห้าพันออนไลน์ค่ะ แสนห้าหมื่นหกพันหกศูนย์ค่ะ แสนห้าหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนค่ะ แสนห้าหมื่นสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนค่ะ แสนห้าหมื่นสี่พันออนไลน์ตอนนี้มากนี้เชิญต่อได้ค่ะหนึ่งหกหกแล้วค่ะแสนห้าหมื่นหกพันหกแปดแล้วค่ะหนึ่งหกแปดลูกค้าออนไลน์สู้ต่ออีกไหมคะอีกสักใบไหมจะได้เรียนเชิญค่ะแสนห้าหมื่นแปดพันออนไลน์เจ็ดศูนย์ไปเลยคุณลูกค้าขายอย่างสู้ได้เปลี่ยนมาค่ะแสนห้าหมื่นแปดพันล้อแม็กก็ลงแล้วค่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์มาแล้วสู้ต่อติดต่อราคาได้ค่ะแสนเจ็ดหมื่นสองพันไปต่อกันต่อได้ค่ะหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่ออนไลน์ค่ะแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนค่ะหนึ่งเจ็ดหกลูกค้าออนไลน์มากนี้เชิญต่อได้ค่ะหนึ่งเจ็ดแปดมาแล้วสู้ต่อติดต่อราคาได้ค่ะหนึ่งเจ็ดแปดแปดศูนย์ค่ะแสนแปดหมื่นออนไลน์ตอนนี้มากกว่านี้เชิญต่อได้ค่ะแสนแปดหมื่นสองพันแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งค่ะแสนแปดหมื่นสองพันนับสองค่ะหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันออนไลน์สู้ต่อมีค่ะสู้ต่อตามราคาได้ค่ะมากกว่านี้มาเลยค่ะหนึ่งแปดสองแปดสี่ออนไลน์แสนแปดหมื่นสี่พันแสนแปดหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันราคาเปลี่ยนค่ะแสนแปดหมื่นหกพันแปดแปดยังสู้ต่อติดต่อเลยค่ะแสนแปดหมื่นแปดพันแสนแปดหมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันนับสองหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทออนไลน์สู้ต่อมีค่ะสู้ต่อตามราคาได้ที่มากกว่าราคานี้สู้ได้ค่ะแสนแปดหมื่นแปดพันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สี่เก้าห้ามากกว่านี้กดต่อได้ค่ะหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดบาทที่ออนไลน์นะสามศูนย์สี่เก้าห้าหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทค่ะ นับ เก้าศูนย์ ลูกค้าขาเกือบไม่ทันแล้วค่ะปิดได้ปิดเลยคุณลูกค้าแสนเก้าหมื่นสู้ต่อติดต่อกันได้ค่ะลูกค้าขาตอนนี้แสนเก้าหมื่นแล้วค่ะมากกว่านี้จะได้ค่ะแสนเก้าหมื่นแสนเก้าหมื่นนับหนึ่งแสนเก้าหมื่นนับสองแสนเก้าหมื่นสองพันไปต่อกันต่อค่ะแสนเก้าหมื่นสองพันแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันบาทออนไลน์สู้ต่อไหมคะสู้ต่อติดต่อราคาได้ค่ะมากกว่านี้มาเลยค่ะหนึ่งเก้าสองเก้าสี่ออนไลน์แสนเก้าหมื่นสี่พันแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันนับสองหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทออนไลน์สู้ต่อตามราคาได้ค่ะมากกว่านี้สู้ได้ค่ะแสนเก้าหมื่นสี่พันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์เจ็ดสามสามนะหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันที่ออนไลน์สามศูนย์เจ็ดสามสามหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันบาท นับ สามสายค่ะตกลงขายที่ราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์เจ็ดสามสาม